สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับ ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN ALMERA ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2013 ครับผม เครื่อง 1.2E ครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับ คุณลูกค้าคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับผม เป็นเครื่อง 1.2 ครับ รุ่น E ครับผม คันนี้นะครับ สภาพเรียบร้อยครับผม สีสันสวยงามครับ เงาฉ่ำๆไปเลยครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สภาพใหม่มากครับ สวยงามลงตัวครับผม สีเงาฉ่ำแน่นอนครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง4เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อนะครับผม ภายในเจ้าคันนี้นะครับ คุณลูกค้า ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ เกียร์ออโต้ครับผม คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับผม สภาพใหม่นะครับผม ไม่ขาดไม่มีริ้วรอยเลยครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันนะครับผมโอเคครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สครับผม และไม่เคยชนครับ เดิมๆโรงงานเลยครับคันนี้ ไม่ติดแก๊ส ไม่เคยชน และไม่มีน้ำท่วมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ติดแล้วครับ ทีเดียวชึ่งเดียวติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ คุณลูกค้า ผมดึงไม้วัดโชว์เลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม เครื่องแห้งๆเลยครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ สวยงามครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ เม็ดอาร์คแผ่นเพจอยู่ครบครับผม หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับ สวยงามครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ราคาถูกราคาไม่แพงประหยัดน้ำมันมากครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม หากลองขับแล้วท่านไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ ผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม